นักเรียนน้อยเหลือเกินวันนี้
อ่า
เท่าที่มองลงไปวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแม่ทั้งนั้นเลย
เออ
และคนที่จัดงานวันนี้ก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มตัวแม่ทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวขอสำรวจประชากรที่แฮโร่หน่อยละกันเดี๋ยวส่งเสียงให้พี่เจหน่อยนะ
ครับ
ขอเสียงนะ ขอเสียงเฉพาะพ่อแม่ไม่เกี่ยว ขอเสียงเฉพาะนักเรียนอย่างเดียว ขอเสียงนักเรียนที่โรงเรียนนี้หน่อยนะฮะ นักเรียนขอเสียงหน่อยครับผม นี่เฉพาะเสียงนักเรียน
ครับ
มองลงไปตัวลูกทั้งนั้นเลย
Yeah.
และขอเสียงเฉพาะตัวพ่อ ขอเสียงผู้ชายหน่อยผู้ปกครองคุณพ่อฮะขอเสียงคุณพ่อ คุณพ่อครับคุณพ่อผู้ชายส่งเสียงหน่อยเลย ผู้ชาย อันนี้เป็นเสียงคุณพ่อที่ตามใจคุณแม่ คุณแม่อยากดูเจก็โอ